ดีแค่ไหนเก่งแค่ไหน ก็มีคนเข้าใจเราผิดอยู่ดี ไม่ต้องอธิบายให้เสียเวลา เพราะทุกคนต้องเคยเป็นตัวร้ายในเรื่องเล่าของคนอื่น คนจริงใจจะคบเพื่อนน้อยที่สุด คนที่เห็นค่าของตัวเองจะเรียกร้องน้อยที่สุด คนที่มีความสุขจะใช้ชีวิตง่ายที่สุด คนเก่งจะหวงวิชาน้อยที่สุด คนที่เป็นอิสระจะแคร์คนน้อยที่สุด คนฉลาดจะอวดฉลาดน้อยที่สุด คนใจกว้างจะทำดีเอาหน้าน้อยที่สุด คนผลงานดีจะวิจารณ์น้อยที่สุด คนพัฒนาเร็วจะอีโก้น้อยที่สุด คนรวยจะอวดน้อยที่สุด เมื่อคุณใช้ชีวิตมาระยะหนึ่งจะเข้าใจว่าชีวิตที่เหลืออยู่คือชัยชนะ เงินตราที่หาได้ก็แค่เรื่องสนุก ยศตำแหน่งก็แค่ชั่วคราว สุขภาพที่แข็งแรงคือความสุขที่แท้จริง เพื่อนๆเห็นด้วยไหมคะ คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ